หนุ่มวัย สิบเก้า ปี พาแม่รำกลองยาวแก้บน หลังสอบติดนายสิบตำรวจจังหวัดยะลา พร้อมไหว้ศาลทวดงู และหลวงพ่อทวดที่สำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์ ที่สำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์ ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดตรัง มีพิธีแก้บนด้วยการรำกลองยาวรอบสำนักสงฆ์และหน้ารูปหล่อของหลวงพ่อทวด ที่มีขนาดความสูงประมาณ ห้า เมตร โดยคนที่มาบนบานไว้คือ นายอัตภูมิ พักจันทร์หรือน้องพลับนะคะ อายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวอำเภอเมืองตรัง ซึ่งได้บนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ไว้ ตามคำแนะนำของญาติผู้ใหญ่นะคะ ว่าจะช่วยให้สมหวังในสิ่งที่ขอ โดยมีผู้ที่สมความปรารถนามาแล้วหลายคน เรียกได้ว่าขอได้ไหว้รับ ซึ่งน้องพลับนะคะ ขอให้สอบติดนายสิบตำรวจเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หลังประกาศผลสอบแล้วนะคะ น้องพลับสอบติดที่โรงเรียนตำรวจภูธรเก้า จังหวัดยะลา และจะไปมอบตัวเดือนสิงหาคมนี้นะคะ วันนี้จึงต้องมารำแก้บน โดยพาคุณแม่มาด้วยนะคะ คือนางอารีพักจันทร์ อายุ ห้าสิบสาม ปี มารำแก้บนด้วยกัน โดยใช้เวลารำแก้บนนานประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ สังเกตเห็นว่าคุณแม่จะมีอาการดีใจมากกว่าลูกชายอีกนะคะ และก่อนที่พระการบยาติโก เจ้าสำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์ จะให้ศีลให้พรนะคะ ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี และเรียนจบออกมาเป็นตำรวจน้ำดี เป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไป และน้องพลับกับคุณแม่นะคะ ก็ได้เข้ากราบศาลทวดงูจำนวนสองศาลที่บนบานไว้นะคะ และพบว่าก่อนหน้านี้มีคนนำเอาไข่ไก่สดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง มาแก้บนไว้ก่อนแล้ว แสดงให้เห็นถึงความโชคดีของคนที่มีความเชื่อ ความศรัทธา ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ ซึ่งมีชาวบ้านต่างตีเป็นเลขเด็ด หนึ่งเก้าเก้า และ หนึ่งเก้าศูนย์ หวังจะเสี่ยงโชค
อะไรเราก็ได้อะไรไหว้แล้วเป็นไงบ้างคะ
อ่าขอให้สอบนายสิบติดครับ แล้วก็สอบติดตามที่ขอไปครับ
แล้วมาแก้บนยังไงคะ
อ่า
บอกเลย
เนี่ย
ก็บนรำกลองยาวครับ
ครับ
อืม แล้วก็เมื่อกี้ก็ไหว้อ่าหลวงปู่ทวดไป แล้วก็ขอให้เขาคุ้มครองให้เขาประสบความสำเร็จในความรู้สึกสัมผัสได้ว่าหลวงปู่รับค่ะ
นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มานานหรือยังคะ
ไม่ นี่ไม่เคยมานะ
ไม่เคย
ไม่เคยมา อันนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ามา
ผมมาเป็นครั้งที่สอง
มีใครแนะนำว่าต้องมาบนที่นี่เราก็จะรับ
อ่าก็บอก
ต่อต่อมา
ต่อต่อกันมาครับ แล้วก็มา
อืม
และส่วนตัวน้องเคยไปบนบานอะไรที่ไหนไหมคะ
เคยครับ มีมีอยู่แล้วครับ ที่เคยบนมา
สำเร็จไหมคะ
สำเร็จมาครับ
ที่นี่ก็สำเร็จ
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะไปกรมหลวงชุมพร
ดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
มาแก้บนรำกลองยาวอย่างเดียว
ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยมีดอกไม้ธูปเทียนมาถ ถวายปกติ
ทำแล้วดีใจไหมคะทำแล้วรู้สึกไงบ้างสบายใจ
ดีใจครับ สบายใจด้วยครับ ว่าพูดไปแล้วก็ทำตามที่พูดไว้ว่าเราก็ได้ในในสิ่งที่เราอยากได้ครับ
เขามาบนบานศาลกล่าวว่าให้ลูกเขาสอบ ตำรวจได้ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ตาหลวงก็ไม่รู้แต่เขามาบนเอาไว้ บอกว่าให้ลูกสอบเก้า เป็นหมอนะโยมเสร็จแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ เสร็จแล้วก็ก็มาแก้บน เป็นไก่เป็ดบ้างไก่ไก่บ้างกลองยาวบ้างเยอะโยม ตาหลวงก็องค์ด้วยตาหลวงไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์นะโยมนะ เพราะว่าสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่สถานที่นี่แล้วก็อยู่ตั้งนานแล้ว ตรวจคล้ายตรวจจันทร์ตรวจดำ เนี่ยก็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 ศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์ตาหลวงทำสร้างวัดยังไม่เสร็จ ภายในแปดปี เพราะว่าบุญบารมีเขาเยอะ
แล้วงูล่ะคะเป็นมายังไงคะ
พวกนูเนี่ยก็มาบอก บอกว่าช่วยเขาด้วย ถ้าหลวงมาสร้างที่สำนักสงฆ์เขาหลักแต่แล้วพอสร้างเสร็จ ก็จะกลับที่วัดเว้นฟ้าธรรมวาสที่กันตังน่ะ เสร็จแล้วก็ตรวจ ที่นี่แหละ ไปก้าวขวัญบอกว่ามาช่วยเขาหน่อย เขาถูกหินทับอยู่ ถ้าหลวงก็เลยได้มาดูว่าเออเป็นจริงไหม เสร็จแล้วมามาดูน่ะไอ้โยมโยมโยมเขาช่วยถางให้หน่อยเสร็จแล้วดูอุ้มเป็นจริงนี่ว่า เสร็จแล้วก็สร้างให้เขา จะสร้างอะไรก็แล้วแต่โยมมันอยู่ที่การศรัทธาของเรา
เป็นงูอะไรคะที่มาเห็น
เป็นเป็นงูงูจงอางโยม งูตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ ยาวกี่เมตร
โอ้ประมาณห้าเมตรกว่า มีทั้งตัวขาว ดำ แล้วก็สีทอง ก็ก็
หินทับตัวสีอะไรคะ
สีสีทองกับสีขาว
สองตัวเลย
สองตัว เลยตา
ตายไหมคะ
นั่นแหละตาหลวงเลยมาทำเป็นพญานาคกันนะ
ตายไหมคะ
ไม่ได้
พอปล่อยเข้าป่า
เออปล่อยก็ก็ไป
สามตัวไหมคะ
ตัวทั้งสามตัวเลย
ยังอยู่นะ
ยังอยู่
ช่วงไหนที่เขาจะลงมาช่วง
ส่วนมากจะดูแรง แล้วก็ก่อนจะ ขึ้นสิบห้าค่ำ ก็ลงมาเที่ยวหรอก โอ้เห็นแล้วก็หน้าเกรงขามโยมเพราะตัวเขาใหญ่มาก